อุ้ยน่ากินมาก
มีแบบนี้แล้วนะ มันจะมีร้านทำอร่อยมากหรอนัวลาวไทย
ผมชอบเลยนะเป็ดปักกิ่ง
เขาจะมีที่เดียวที่ฝรั่งนั่งกินข้างทาง เรียค่ะ
อ๋อร้านนี้
มาแต่น้องแก้วกับน้องซันแต่คนอื่นยังมาไม่ถึง อันนี้พี่อ้อมคนร้อยเอ็ด
อุ้ยกลิ่นไอลูกทุ่ง
เจ้าของร้าน
ยินดีต้อนรับนะคะ
แต่งหน้าฮอกก็แล้วเตีย
ครับ
โอ้ยบอดูแล้วโดนแล้ว
เอาเชฟนั่งกินอาหารแล้วเหรอ เอาเส้นแรกออกมาก่อน
มีเมนู
อันเพิ่นกินอาหารเผ็ดบ่ได้สักอย่าง
บอพี่เขาเผ็ดเผ็ดหรอ กินได้หรอ อันสั่งเพิ่มได้นะคะ
เอาน้ำมะพร้าว
ค่ะ
อยาก
ไหม
ของแพรเอาเท่านี้ก็พอแล้ว
ทานอะไร
กลิ่นไอลูกทุ่งอีสาน
เอาน้ำมะพร้าวก็ได้ค่ะ
ขอน้ำมะพร้าวหน่อย หนูเปิดดูเลย
เหมือนกัน น้ำมะพร้าวเหมือนกัน
เอามะพร้าวสามลูกเลยน้องมา
พี่อ้อยก็คืนนี้เขาไปเป็นกรรมการนะจ๊ะ
เลย
ย่านสวยก็อันนางงามอยู่นี่
ก็ไปแบบตีมนางงามเขาก็ต้องนิดนึงใช่ปะ
เออ
เสียงเพลงแบบน่าเต้นมากคืนนี้ใครเลี้ยงลูกก็เลี้ยงไปเลยนะ
ขอข้าวเหนียวหน่อยนะคะ
เอาข้าวเหนียวค่ะ
จะเอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
อร่อยไหม
ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวลูก น้องมาข้าวเหนียวด้วยนะลูก
เอาข้าวสวยเหรอ
ข้าวสวย
ฉันเอาข้าวสวยหรือเอาข้าวเหนียวค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เมดสั่งได้เลย เบิ่งเมนูก่อนก็ได้มันหลาย
เดี๋ยวพี่เมี่ยนเดี๋ยวหลับมาถอดอย่างนั้นก็ถอดเลยแบบว่า
อ๋อ ค่ะ
จะเผ็ดออกมา
ลิ้นหมูย่างเป็นไงครับ
อร่อย
เออ
มันก็เคยมันก็เป็นนี่แหละ
น้องซันบ่กินดอก
มันคอหมูย่างครับ
เอาข้อหมู
อร่อย
ให้แม่ถ้าหนูอยากกินแบบนั้น เอาอ่ะกินจ๋า
สวัสดีค่ะ
เอาชีสอะลูก
ไม่ลิ้นอร่อยลิ้นอร่อย
อ๋อ
ไม่ใช่คอหมูย่างเชื่อแม่
อันนั้นมันจะมัน ออกชีสเหรอแก้มหมูย่าง
คอชีสแก้มหมูค่ะ
เอาเพื่อนก็อยากกินลิ้นเนาะใช่ไหม
เพราะอันลิ้นนะนี่
โอ้ยมีไส้ย่างด้วย
นี่ถ้าย่างอร่อยร้านนี้
เอาอะไรลูก
เอารวมกันไหมล่ะ
อากินจ๋า
ก็เขาลิ้น
มาหายายกันหน่อย
สั่งอย่างละอันเลยก็ได้
อ๋อ
โอเคครับ
ไอ้ลิ้นหมูย่างกับไส้ย่างแล้วลูก
จ๋า เขาก็สิเว้าน้ำยายกันนี่ล่ะพอเมียบ้านเราจังเว้าเนาะโอ้เด็กน้อยอีหยังหูจักคว่ำ
โอเคครับทุกคนครับ
ไส้ย่างกับลิ้นย่าง
ขอบพระคุณทาง support อาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีมาอีกนะครับเดี๋ยวเราขอลงไลฟ์ก่อนดีกว่าครับ
กินข้าวก่อนทุกคน
ลงไลฟ์เลยลงไลฟ์ร้านนัวลาวไทยเลย
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ
ร้านนัวลาวไทยนะคะที่ซิดนีย์นะคะ
ร้านนัวลาวไทยครับผมที่ซิดนีย์ใครมาออสเตรเลียเข้ามาเมืองนี้อย่าลืมแวะร้านนี้นะครับ ของอร่อยบ้านเราเด้อ นี่ครับผม
มีอย่างแน่ล่ะน้องสั้น
มีหลายอย่างเลยครับผม
ตำข้าวโพดนี่ว่างอยู่นี่เอากินก่อนกินพร้อมกินพร้อมน้องซันต้องกินด้วยมันอร่อยไหมแล้วถึงจะรู้รสชาติ
ได้ครับ เดี๋ยวก่อนลงเดี๋ยวชิมให้ดูครับ
เออถ้าไม่ชิมน้องซันจะไม่รู้เดี๋ยว
มาแล้วค่ะ
ลาบปลาทอดน่ากินมาก
มีร้านนี้ร้านเดียวปลาเนี้ยปลาเผา
อ๋อ
เราก็กินเมียงแม่ลูก รุ่นเดียวกับโชอ้นเลยอ่ะอายุ32 ลูกเขา
อืม 37
37เอาขึ้นเลย32
หน้าอาจจะเราๆไม่เกิน
หน้า 23ค่ะ
โอ้ย
32อะไรหน้าไม่เกิน25
โอ้ยกระซังเด้อ
เบื้องดูนี่เป็นแต่
คนทักว่าเป็นเพื่อนกัน
น้องซัน อันนี้แซ่บมากเลยลูก จะบอกให้
นี่แสบแสบด้วยครับ
แซ่บยี่ดีเอาไอ้ซิมไปนี่เมื่อกี้นี่คือบอกว่าซิม
นะครับ
มันอัน
สั้นบอกเดน
นิสัยเดียวกับแม่เลย
เดี๋ยวผมซิมครับ
อ้
มาอีกกี่คนใหญ่
อมนิสัยเดียวกับพี่เลย
กินอันจบกินอันนี้
อร่อยครับ
พูดออกมา
อร่อยครับ
อันนี้ข้าวเหนียวลูก
แซ่บบ่ครับ
ต้องจิ้มนี้จิ้มนี้
แซ่บไหมครับ
แซ่บแซ่บบ่ ผู้ใดบ่มากกับต่ำผู้เตอบ่มากกับต่ำ เขาพากันซาวเช็ครถ
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนกำลังใจครับ
นี่ค่ะกินข้าวกันเด้อ
เป็นกำลังใจทุกคนนะครับเฮ้ยบักต้าคุณต้าสาธุ
อ๋อตาสาธุ
คุณต้าสาธุของเรานะครับสวัสดีคุณต้าสาธุด้วย
กิมจ๋ายายกินข้าวเด้อ
คิดถึงเด้อคุณต้าครับ เดี๋ยวซื้อส้มโอชนะไปฝากนะคุณต้า
โอ้ย
เอามาสินี่สื่อสบู่ไหมก็มาเลย
ซื้อป่นปลาร้ามาฝากหน่อยนะครับขอร้อง
เอาวางไว้ไหนก่อน
อะไรร้องเพลงอะไร
อีสานคำว่าบักเขาแปลว่าอะไรบัก
บักกับมิสเตอร์นั่นแหละ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
มิสเตอร์
บักกับซ้ำเดิมเอิ้นมู่กันไหม
คุณนั่นแหละ ก็เป็นคุณแต่ว่าเบาแบบว่าอีสานก็เลยเป็นบักบักแบบสนิทกันไหมครับ
อ๋อ
จะสนิทกันนะ
อ๋อ
ตอนนี้หน่อยเบา
โอเคครับคุณต้าซื้อส้มโอฝากครับ
อ้อมนั่ง
ทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะครับ
กูหูจ้างว่าบัก
ก็
อันกำลังมากินข้าวรันเมื่อเล่า
แปลว่า
บางทีพูดไปก็ไม่รู้อุ๊ยบางทีพูดไปก็ไม่รู้หรอกครับพูดตามเขา
ให้
รู้บางคำ
บักห้ามึง
มาหามึง
คือแบบว่าลึงกันนะ
เอาลูกนั้นมาวางตรงนี้ก็ได้
คิดถึงผมไหมครับถามจริงๆ
คิดถึงค่ะลูก
คิดถึงผมไหมครับ
คิดถึงค่ะ
มืออื่นกับกราบดอก
โอเคลงเลยครับลงเลยครับลงเลยครับทุกคนครับไปละ
บอกตีว่ามืออื่นกับกราบดอกวางเถอะ
มื้ออื่นจะกลับครับ
ลงในไลน์นั่นน่ะ
มือ
โอเคครับทุกคนครับขอบพระคุณมากครับกำลังใจใครอยู่ในกลุ่มปิดวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับ
หักเขา
วันแน่นอน
ครับผม